รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Z ที วี มารายงานตัวแล้วค่ะ เริ่มต้นแซดช่วงแรกนี้นะคะ เราไปท่องเที่ยวกับหนุ่มแอมสุธีก่อนดีกว่าค่ะ วันนี้เขาจะพาเราไปที่ไหนนั้นตามเขาไปแซดกันได้เลยค่ะ
Z Travel.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Z Travel มาแล้วนะครับท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu ครับวันนี้ครับอยากจะพาคุณผู้ชมมาดูงานศิลปะที่รวบรวมเอาไว้อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครของเราฮะจะเป็นที่ไหนจะสวยแค่ไหนและศิลปะจะเยอะแค่ไหนไปดูกันเลยครับ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะฮะตั้งอยู่บริเวณสี่แยกปทุมวันครับถ้าหากว่าเดินทางโดยรถส่วนตัวเนี่ยก็ให้สังเกตหัวมุมถนนพระรามที่หนึ่งนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับห้างสยามดิสคัฟเวอรี่นั่นเองนะฮะแต่ถ้าหากว่าเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะครับก็ลงที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาติและก็จะมีทางเดินเชื่อมต่อมาจนถึงตัวอาคารได้เลยครับ ถึงแล้วครับหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะครับหรือว่าหอศิลป์กรุงเทพนั่นเองฮะข้างในมีอะไรน่าสนใจมาดูกันเลยครับ ในนี้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สิบ ชั้นนะคุณผู้ชมครับแต่ละชั้นก็จะมีคอนเซปต์ในการวางแผนการโชว์งานศิลปะที่แตกต่างกันไปครับลองมาดูไหมครับว่าแต่ละชั้นมีอะไรน่าสนใจบ้างครับไป มาในชั้น L ครับคือชั้นล่างสุดของที่นี่นะฮะก็เป็นนี่เลยครับห้องสมุดศิลปะครับด้านในก็จะมีงานศิลปะเป็นการให้ความรู้หรือว่าเสพความรู้เกี่ยวกับผลงานศิลปะแทบจะทั่วทุกมุมโลกเลยนะฮะใครอยากจะได้ความรู้งานอาร์ตต่างๆก็ต้องมาในนี้แหละฮะ ในชั้น หนึ่งถึงสาม นะครับจะเป็นโซน สามสิบสี่ คูหาครับเป็นการขายของอาร์ตอาร์ตนั่นแหละฮะไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะทำมือนะครับศิลปะต่างๆเขาจะรวบรวมเอาไว้ชั้น หนึ่ง ชั้น สอง และชั้น สาม นะครับแล้วก็รวมถึงร้านกาแฟนั่งชิลๆที่นี่เขาก็มีบริการด้วยครับ ส่วนใครที่อยากจะมาสเก็ตภาพเหมือนตัวเองฮะไม่ต้องห่วงฮะที่นี่เขามีบริการด้วยครับศิลปินนี่เยอะหลายคนเลยล่ะฮะ ชั้นสี่นะฮะคุณผู้ชมครับจะมีมุมต่างๆนะครับเอาไว้ให้น้องๆหนูๆมานั่งทำงานศิลปะหรือว่ามานั่งทำกันบ้านได้ด้วยนะครับส่วนชั้นห้าครับก็จะเป็นการโชว์งานศิลปะของบุคคลภายนอกต่างๆนะครับรวมถึงงานเทศกาลและก็ห้องประชุมด้วยครับ ในส่วนชั้นที่ หกถึงเก้า นะคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยครับเพราะว่าจะมีงานศิลปะต่างๆตลอดทั้งปีนะครับที่น่าสนใจเนี่ยมาวนเวียนกันจัดให้พวกเราเนี่ยได้ชมกันตลอดช่วงปีเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นเก้านะครับและไฮไลท์ในช่วงนี้ของที่นี่เลยนะครับก็คือนี่แหละครับงานภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับกับงานที่ใช้ชื่อว่าอันมีทิพย์เนตรส่องไปครับงานนี้มียาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้นะครับใครที่สนใจก็มาชมได้เลยครับเดี๋ยวขอลองชมนิดหนึ่งฮะ วันนี้คงจะเต็มอิ่มกับศิลปะกันไปแล้วนะครับกับสถานที่แสดงงานศิลปะที่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครแบบนี้นะครับมีอะไรดีๆแบบนี้ก็อยากจะให้ชมกันนะครับถ้าหากว่ามีเวลาลองมาเที่ยวกันดูกันแล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาของ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu แล้วครับสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนติดตามได้นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max X Series
ช่วงหน้าร้านอาหารอร่อยๆมารออยู่แล้ว เดี๋ยวกลับมาชิมกันต่อสักครู่ค่ะ
Z T V Z T V.
ตอนนี้นะคะเออยู่ที่เลอมาริกนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาชิมเมนูของหวานอร่อยๆกันค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่นะคะสำหรับอาหารคาวนะคะเขาจะเสิร์ฟเป็นแบบฝรั่งเศสแท้ๆนะคะ แต่สำหรับอาหารหวานหรือว่าเมนูขนมหวานนะคะเขาจะเสิร์ฟเป็นแบบ mix นะคะ เพื่อให้ถูกปากกับคนไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ มาลองชิมกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มกันที่เมนูแรกค่ะ นี่นะคะเป็น passion fruit นะคะที่เสิร์ฟมาพร้อมกับโทฟูชีสเค้กค่ะ มาชิมกันเลยค่ะ ละลายไปในปากเลยค่ะคุณผู้ชม เข้มข้นมากค่ะ รสชาติออกเปรี้ยวๆของเสาวรสนิดนึงนะคะ และมีความหวานแซมมานะคะ เดี๋ยวลองมาชิมโทฟูชีสเค้กกันนะคะ พอทานเปรี้ยวๆของไอศครีมที่เป็น passion fruit ไปแล้วนะคะ พอมาเจอโทฟูชีสเค้กนะคะ โอ้โห อร่อยมากค่ะ เพราะว่าหวานนิดๆนะคะ แล้วก็ผสมกับเปรี้ยวก่อนหน้านั้นนะคะ โอ้โห คุณผู้ชม สุดยอดจริงๆค่ะ มาถึงเมนูถัดไปนะคะ คือ Coffee Panna Cotta นะคะ จัดจานมาอย่างสวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวลองมาชิมกันนะคะ ทุกอย่างของที่นี่เนี่ยไม่ทำรสชาติให้เข้มข้นจนจนเลี่ยนนะคะ รสชาติเนี่ยกำลังกลมกล่อมดีมาก แล้วก็ พานาคอตต้าเนี่ยจะมีกลิ่นกาแฟนะคะ แล้วก็เป็นนมนะคะ แล้วก็มีคล้ายๆเป็นเม็ดช็อกโกแลตที่เป็น crispy ด้านในนะคะ เคี้ยวไปก็จะเป็นกรุบๆค่ะ อร่อยมากๆค่ะ เมนูถัดมานะคะเป็น banana tatin นะคะ ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมวานิลานะคะ แล้วก็ราดด้วยรัมคาราเมลค่ะ ไอศครีมวานิลาเนี่ยจะคล้ายๆกับที่เสิร์ฟมานะคะ แล้วก็ จะมีความหวานแล้วก็มีความขมนิดๆของรัมคาราเมลนะคะ อร่อยมากๆ แต่ต้องมาชิม banana ตรงนี้ดูค่ะ กล้วยเนี่ยหวานนะคะ แล้วก็ราดด้วยรัมคาราเมลนะคะ และด้านล่างจะเป็นคล้ายๆขนมปังที่เป็นบิสกิตนะคะ ลงตัวมากๆค่ะ มาถึงเมนูสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นเมนูใหม่ของที่นี่ค่ะ เป็น chill mango cake นะคะ รูปทรงเนี่ยสวยมากนะคะ แต่วิธีการทำก็เลิศยิ่งกว่า เพราะว่าด้านล่างตรงฐานเนี่ยเป็นอัลมอนด์นะคะ และก็ด้านข้างๆเนี่ยจะเป็นมะม่วงนะคะ ที่เขาไปหมักกับน้ำตะไคร้แล้วก็ทำให้เป็นสูญญากาศนะคะ ความรู้สึกคล้ายๆพุดดิ้งบ้านเรานะคะ แต่ว่ามีความมีความหวานอมเปรี้ยวของมะม่วงนะคะ และด้านฐานที่เป็นอัลมอนด์นะคะกรุบๆกรอบๆนะคะ แล้วก็ตรงส่วนของพุดดิ้งเนี่ยก็จะหวานๆเป็นหวานอ่อนๆที่พอทานกับมะม่วงแล้วมันลงตัวมากๆค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบเมนูขนมหวานแบบนี้นะคะ ต้องห้ามพลาดที่นี่นะคะ Le Maverick นะคะ ที่นี่มาไม่ยากค่ะ เพราะว่าอยู่ที่ตึก Ocean Tower สอง นะคะ ในซอยอโศกมนตรีซอย สาม ค่ะ รับรองว่าเด็ดสุดๆเลยล่ะค่ะ และสำหรับช่วงหน้านะคะ Z ที วี ยังมีเรื่องราวแซ่บๆรออยู่อีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาแซ่บกันต่อสักครู่เดียวค่ะ
Z T V Z T V.
ท้ายรายการกับช่วง Z Style วันนี้เอ๊ก็มีเรื่องราวแซ่บๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคย ไปชมกันได้เลยค่ะ
Z Style กลุ่มอีซูซุในประเทศไทยและกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมเดินหน้าสานต่อปณิธานในการส่งมอบน้ำดื่มสะอาด ปราศจากสารปนเปื้อน เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มสะอาดในโรงเรียนให้หมดไปจากสังคมไทยอย่างต่อเนื่อง ด้วยการส่งมอบโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตแห่งที่ สิบสี่ ศูนย์การเรียนรวมบ้านแม่ตา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง และติดตั้งชุดอุปกรณ์ขุดเจาะน้ำบาดาลครบวงจร รวมถึงระบบกรองน้ำดื่มสะอาดตามมาตรฐาน ตลอดจนดำเนินการปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์โดยรอบให้ถูกสุขลักษณะ นอกจากนี้กลุ่ม อีซูซุยังมอบทุนสำหรับการพัฒนาโรงเรียนเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาทอีกด้วยค่ะ
ท่านประธานบอกว่ารู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างมากนะคะ กับรางวัลทั้งระดับนานาชาติและในประเทศไทยถึง สาม รางวัล แต่ท่านประธานก็ย้ำว่าโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตนั้น กลุ่มอีซูซุไม่ได้ทำหวังรางวัลแต่อย่างใดนะคะ แต่เมื่อได้รับการตอบรับจากสาธารณชนกลุ่มต่างๆ อย่างดียิ่งเช่นนี้ ท่านประธานก็ยินดีอย่างยิ่งและตั้งใจมุ่งมั่นที่จะดำเนินการต่อไปไม่ให้ผิดความคาดหวังของทุกๆท่านค่ะ นี่เราก็เพิ่งสิ้นสุดโรงเรียนที่ สิบสี่ ที่จังหวัดลำปางนะคะสำหรับโรงเรียนลำดับที่ สิบห้า นั้น เราจะดำเนินการที่จังหวัดชลบุรี ในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมติดตามความคืบหน้าของโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตลำดับต่อๆไปด้วยค่ะ
โครงการ อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อสังคมของกลุ่ม อีซูซุ เพื่อตอกย้ำปรัชญาการดำเนินธุรกิจ หรือวิถี อีซูซุ นั่นก็คือผู้ใช้สุขใจเพิ่มพูนรายได้ ช่วยให้สังคมพัฒนาอย่างแท้จริงค่ะ ได้เวลามาอัปเดตเกี่ยวกับยนตรกรรมใหม่ๆเพื่อเราทุกคนกันแล้วค่ะ โดยครั้งนี้ เชฟโรเลตเซลประเทศไทย จัดแถลงข่าวเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้ร่วมสัมผัสเรื่องราวดีๆ กับยนตรกรรมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เชฟโรเลต โคโลราโด ไฮคันทรี ซึ่งพัฒนาขึ้นเพื่อจะช่วยตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค งานนี้ได้รับความสนใจจากแขกผู้มีเกียรติอย่างมากมายค่ะ ยนตรกรรมเพื่อโลกขยับและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีและการดีไซน์ของเครื่องยนต์ที่แตกต่างกัน เราก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือและเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ที่สำคัญต้องประหยัดพลังงานเพื่อโลกและเราทุกคนนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้เอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากปูไทยและสถานที่ถ่ายทำรายการเลอมาวริกสวัสดีค่ะ